มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีนะคะจัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยนะคะในรุ่นภักดีศักดิเดชค่ะ เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของเมื่อวานนี้นะคะ ณ พระอุโบสถวัดไตรมิตร วิทยารามวรวิหารนะคะ เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานคร ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ จัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นภักดีศักดิเดช เนื่องในโอกาสของ 50 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยค่ะ นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ไวกูลทองอาราม อธิการบดีพร้อมด้วยนายเฉลิมพลศักดิ์ความอันศักดิ์คำนะคะ พร้อมทีมงานร่วมพิธีค่ะ ในส่วนของการพุทธาภิเษกเหรียญท้าวเวสสุวรรณครั้งนี้นะคะ ท่านสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลาง กรรมการมหาเถรสมาคม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารท่านเป็นประธานค่ะ แล้วก็มีพระเกจิร่วมพิธีพุทธภิเษก6รูปนะคะ ก็คือพระธรรมวชิระเมธี วัดหงส์รัตนารามวรวิหาร กรุงเทพมหานคร พระครูปัญญาวราภรณ์เจ้าอาวาสวัดป่าคลองมะลิจังหวัด Chanthaburi พระครูโสภิตวิริยพรนะคะ เป็นเจ้าคณะตำบลบางช้าง วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม พระครูวิจิตรพิทยาคม เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง กรุงเทพมหานคร พระราชมงคลวุฒาจารย์ วัดดอนไก่ดี จังหวัดสมุทรสาคร และพระครูยติธรรมานุยุตนะคะ หรือว่าหลวงพ่อแป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจสั่งจองบูชานะคะ เช่าบูชาเนี่ยติดต่อได้ที่สำนักศิลปะวัฒนธรรมและพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีค่ะ ติดต่อที่หมายเลขโทรศัพท์ 089ขออภัยค่ะ 039 471 064 ค่ะ